ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้วสวัสดีคนที่ติดตามผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ จะมา อัปเดตไปเรื่อยๆครับในแอป Third Credit ครับว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ โอเคครับวันนี้ก็ ตอนนี้ แต่ก่อนนี้กลุ่ม ประมาณ ยี่สิบ กว่ากลุ่มครับในแอป Third Credit ครับ แล้วตอนนี้ เขา มีการ ปิด เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมีการ ปิดกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ไม่รู้เป็นอะไรครับ กลุ่มนี้ก็มี เขาประชุมวันนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงครับประชุมเสร็จแล้วครับก็ หายไปเลย หายไปเลยครับไม่รู้ไปไหน ไม่รู้ไปไหนครับก็ ปิดไปประมาณ ประมาณเก้ากลุ่มครับกลุ่มใหญ่ๆด้วยครับ ตอนนี้ก็มีทั้งหมดก็ประมาณเหลือ ประมาณ เจ็ดแปด กลุ่มครับที่ยังไม่ปิดยังไม่อะไรครับก็ต้องอดูแล้วก็สังเกตการต่อไปครับ ก็เห็นเขาบอกว่าอัปเดตวันที่ ยี่สิบเจ็ดไปถึงวันที่หนึ่งครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็ได้ ติดตามมาตลอดครับในกลุ่มครับ ก็ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เสียไปก็ เกือบ หนึ่งแสน บาทครับถามว่าเยอะไหมครับ หนึ่งแสน บาทก็ เยอะนะครับสำหรับใครบางคนครับทุกบาททุกสตางค์ก็ ไปกันหมดเลยครับ ผมก็เสียใจ คนที่ สมัครเข้ามาใหม่ครับแล้วก็เขาก็ได้ลงทุนไปครับผมก็เสียใจแล้วก็ เป็นกำลังใจให้นะครับต้องสู้ต่อไปครับ ก็เสียใจด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ในกลุ่มนี้เขาก็ ทำอะไรก็ไม่ถูกเลยครับก็ต้อง ดู แล้วก็สังเกตการต่อไปครับ ก็ช่วยกัน กดติดตามผมด้วยนะครับ ผมก็จะอัปเดตมา เรื่อยๆครับว่า ในแอป Third Credit นี้มันจะ มีโอกาสอีกไหมครับที่จะอยู่กับเราหรือว่ามันจะไป ครับ ก็มันก็แปลกตั้งแต่ต้นแล้วครับ ก็มีการ ในบริษัทของเขาก็มีการอัปเดตมาแบบ แบบนู่นที่แบบนี้ที่แบบมาแปลกก็แบบผมก็สังเกตมาแล้วครับ ก็นานสมควรครับ ก็ ไม่ฟันธงว่ามันจะ อยู่กับเราอีกไหมครับ ก็ต้องให้ท่านผู้ชม ได้รับชมก็ให้ทุกคน ตัดสินใจเองครับ โปรดพิจารณาในการรับชมแล้วก็ให้ทุกคนตัดสินใจเองครับ แล้วถ้าคนไหนที่อยู่กรุงเทพมหานครก็ไป สาขามันได้ครับ ก็สาขามันอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ อยู่ชั้น ยี่สิบเก้า ครับ ตอนนี้น่าจะมี คุณ กลุ่มหนึ่งไปที่ธนาคารเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็น่าจะไปประท้วงหรือว่าไปถามให้มัน ละเอียดว่ามันเป็นยังไง แล้วยังไงต่อครับ ตอนนี้แม่ทีมของผม โทรไปทักไปหาไม่ตอบเลยครับ น่าจะไปเหมือนกันครับ แล้ว แอดมินในระบบนี้ก็ตอบก็ ทักไปหาแล้วไม่ตอบไม่อะไรเลยครับ ก็น่าจะ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็เข้าไปในกลุ่มเข้าไปในแอปก็ยังเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไร แต่เวลาเข้านี่เข้าได้ครับ แล้วเวลาทำภารกิจต่างๆก็เป็น เลขศูนย์หมดเลยครับ ก็ ตรงนี้ผมก็ได้ ของทีมครับของสมาชิกครับ ผม คิดว่าจะเบิกวันที่หนึ่งนี้ครับ แต่ไปมาไปมาก็ บินไปละ นี่แหละครับคือหาเงินในออนไลน์ในบนมือถือครับ มันก็มีบ้างครับที่ ดีแล้วมีบ้างกับเสียครับ ก็ต้องทำใจครับทุกคน ก็ถ้าคนไหนที่แบบว่าจะไปแจ้งความก็ ไปได้เลยครับ อันนั้นก็อยู่ที่ สิทธิ์ของ ทุกคนนะครับ ก็ให้ทุกคนตัดสินใจแล้วก็ให้ทุกคน ตัดสินใจเอาเองเลยครับ ถ้าคนไหนคิดยังไงแล้วเห็นยังไงก็ช่วยกันคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะครับ เพื่อจะได้ รู้ กันทุกคนครับ เดี๋ยวผมก็อาจจะมาอัปเดตไปเรื่อยๆครับในแอป Third Credit ครับว่ามันจะเป็นยังไง แล้วทำยังไงครับ แล้วพี่พี่คนดังก็เงียบไปแล้วครับพี่คนดังอับลาเต้ครับก็ เงียบไปเป็นที่เรียบร้อยครับก็ ยังไม่ เห็นอะไรเลยครับ ยังไม่อัปเดตยังไม่ อะไรเลยก็เงียบ ผมก็จะฟังเขาเหมือนกันครับว่า เป็นยังไงแล้ว ครับก็ฟังเขาเหมือนกันครับ ก็โอเคครับก็ คนไหนที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา สังเกตการณ์ทุกวันแหละครับว่าสังเกตการณ์ ทุกครั้งเลยครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็ได้สังเกตการณ์ต่อไปครับว่าแอปนี้จะ เป็นยังไงหรือว่าจะอยู่กับเราอีกไหมหรือว่าจะไปแล้วครับแล้วถ้าสมมติว่า แอปนี้มาปกติวันที่หนึ่งหรือว่าวันที่สองครับอันดับแรกอยากให้ทุกคน อถอนตัง ทันทีเลยครับ ถ้าทุกคนมีโอกาสนะครับให้ทุกคนถอนตังทันทีเลยครับ แล้วถ้าสมมติว่ามันก็ไม่มาแล้วหรือว่ามันก็ไม่อยู่กับเราแล้วก็ ให้ทุกคน ทำใจครับ ก็ผมก็ ไม่รู้ว่าทำยังไงครับก็ สู้ๆต่อไปนะครับ ก็คนที่เสียก็ให้ทุกคน สู้ๆต่อไป ก็ ดูแล้วก็สังเกตการต่อไปครับแล้วคนที่ลงทุนมาแรกก็เขาก็ สบายแล้วครับเขาก็มีทุนมีกำไรมีอะไรเรียบร้อยแล้วครับคนที่ว่าลงทุนมาแรกๆแอปนี้ก็ เห็นเขาบอกว่าเปิด เดือนเมษา ก็ผ่านมาก็หลายเดือนอยู่นะครับก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบวันกว่าๆครับก็ประมาณสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเดือนแล้วครับ ก็น่าจะเออน่าจะนั่นแหละน่าจะห้าสิบ ห้าสิบครับน่าจะ <laughs> น่าจะไปแล้วครับ ก็ต้องดูต่อไปครับ ตอนนี้ก็มีกลุ่มก็ประมาณอ่าไม่ถึงอ่าสิบสอง สิบห้ากลุ่มครับตอนตอนแรกๆก็มีกลุ่มอ่ามีกลุ่มประมาณอ่ายี่สิบกว่าๆครับเกือบสามสิบกลุ่มครับในแอป Third Credit ครับในไลน์ของผมครับ แล้วตอนนี้ก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหนึ่ง กับสองครับก็ ตอนเช้าก็ไปประมาณ สี่ห้า กลุ่มแล้วครับก็ ผมก็ได้ลบทิ้งไปแล้วครับ ตอนนี้ก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณ น่าจะ แปดกลุ่มครับตอนนี้ครับที่อยู่กับผมครับก็ต้องดูไปเรื่อยๆครับว่าคนไหนที่จะไป แล้วคนไหนที่จะอยู่แล้วก็ ต้องดูต่อไปครับ โอเคครับก็ถ้าคนไหนชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะครับขอบคุณครับ